ช่วยชะลอฝ้ากระจากที่จะมา 40-50 คุณอาจจะมาตั้งแต่ 50-60 คุณว่าคุ้มไหมเวลาที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีฟองเยอะๆเงี้ยก็จริงนะที่จะทำให้หลายคนรู้สึกว่าทำให้หน้าเราสะอาดขึ้น แต่ความเป็นจริงมันไม่เกี่ยวนะ สิ่งที่ช่วยทำความสะอาดหน้าคือสารที่อยู่ในนั้นต่างหากไม่ใช่ฟอง ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของคุณจะไม่มีฟองสักนิดเดียวหน้าคุณก็ยังสะอาดอยู่ เพราะในนั้นน่ะเขาจะใส่สิ่งที่ช่วยทำความสะอาดหน้าของคุณได้อยู่แล้ว ฟองที่เราเห็นส่วนใหญ่ 80% มีฤทธิ์มันด่างพอคุณล้างเข้าไปมันจะไปดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวหน้าทำให้หน้าคุณแห้งเข้าไปอีก แล้วไปทาครีมบางๆ ก็ยิ่งแห้งเข้าไปอีก คุณก็จะมีริ้วรอยเร็ว ไปโดนแสงแดดก็แก่เร็วก็มีฝ้ากระเยอะขึ้น แต่ถ้าใครบอกว่าวันไหนแต่งหน้าเยอะๆ ถ้าให้ล้างแบบเจลอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่สะอาดจริงๆอะหมอเฟิร์นก็มีบางยี่ห้อ ยังเป็นโฟมล้างหน้าที่มีฟองที่ยังล้างเสร็จแล้วหน้าไม่ตึง ถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนเป็นใช้เจลได้จริงๆนะยังอยากใช้ฟองอยู่ ถ้าให้แนะนำก็จะแนะนำของแบรนด์นี้เพราะใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึง ใครสนใจก็พิมพ์ว่าโฟมกุหลาบได้เลยเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดให้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายเป็นโฟมกุหลาบที่ใส่ทองคำเข้าไปด้วยสำหรับกรณีที่คุณไม่อยากเปลี่ยนเป็นเจล สรุปก็คือให้คุณเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ล้างหน้าจากโฟมเป็นเจลเพื่อป้องกันไม่ให้เพิ่มโอกาสหน้าแห้ง พอไปทาครีมเนี่ยทาให้ชุ่มชื้น พอหน้าคุณชุ่มชื้นหน้าไม่แห้งฝ้ากระก็จะมาช้ามากๆ